สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นะครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้ราคาที่ 67 บาท 20 สตางค์นะครับก็คือวันนี้ราคายังคงตัวนะครับเหมือนเมื่อวาน ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้ราคาที่ 64 บาท 68 สตางค์นะครับวันนี้ราคาปรับบวกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนั้น 80 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 69 บาท 56 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังปรับบวกมาที่ 36 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่ 48 บาท 50 สตางค์นะครับ ครั้นี้ราคายังไม่ปรับบวกไม่เพิ่มเพราะว่าราคายังคงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็อยู่ที่ 24 บาท 25 สตางค์นะครับราคายังคงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 26 บาท 80 สตางค์นะครับราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ 29 บาทนะครับวันนี้ราคายังคงตัวครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาวันนี้ก็อยู่ที่ 31 บาท 30 สตางค์นะครับราคาก็ยังคงตัวเหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ